กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับ ครับ ช่วงเที่ยงๆ นะครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ กะบ่หนีจากเรื่องแนวทางตัวเลขนะครับ เอามาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ มาในคลิปนี้นะครับ จะเป็นแนวทางครับของเฮียตั้มนะครับ ของเฮียตั้ม งวดประจำวันที่ 16 ครับ มิถุนายน 2567 นะครับ แนวทางเฮียตั้มนะครับ งวดนี้มาแปลกนะครับ FC ที่ติดตามเป็นประจำจะรู้กันดีนะครับ แปลกตรงไหนนะครับ FC ก็คือแปลกตรงที่ว่ามาในคลิปนี้นะครับ เฮียตั้มส่งมาเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเฮียตั้มจะส่งมาเป็นบนล่างนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็ FC คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆ ลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ สำหรับตัวเลขจากสำนักเด็ดๆ ดังๆ ที่เอามาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่กัน เอาครับ ประเดิมครับงวดนี้ที่แอดวิไลบอกไปแล้วนะครับว่าเฮียตั้มส่งมาเป็นล่างอย่างเดียว เฮามาล่อลุ้นกันว่าเฮียตั้มปล่อยเป็นชุดล่างอย่างเดียวนี่ จะเป็นจังใดนะครับ จะแตกกันบ่นะครับ จะได้เฮกันบ่ เฮามาล่อลุ้นกันนะครับ วันที่ 16 มิถุนายน 2567 ช่วงบ่ายๆ รู้ผลแน่นอนนะครับ แนวทางล่างอย่างเดียวของเฮียตั้ม FC ก็รู้กันดีอยู่แล้ว เฮียตั้มส่วนใหญ่จะปล่อยมาเป็นบนล่างนะครับ สงสัยเพิ่นสิทดลองสูตรใหม่ หรือจังใดบ่รู้นะครับ เฮาก็มารอติดตามกัน เอาครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ช่วงนี้มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับ จันทร์ที่ 10 คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกัน ว่าสำนักใดแน่จะสรุปมาโค้งสุดท้ายนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ 10 แล้วนะครับ เฮาก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆ ความเคลื่อนไหวของตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆ นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเฮียตั้มนำกันนะครับ 16 มิถุนายนนะครับ ครับเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่คือสิเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เป็นล่างอย่างเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับบน เอามาเบิ่งกันเลยนะครับ งวดนี้10ล่างนะครับ ถือว่าแปลกนะครับเฮียตั้มเพิ่นส่งมางวดนี้เป็นล่างอย่างเดียวครับ10ล่างนะครับ เพิ่นส่งมาแบบใดเฮาก็นำเสนอแบบนั้นนะครับ FC 10ล่าง งวดนี้เฮียตั้มนะครับ10ล่าง9กับ7 9กับ7นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ ล่างอย่างเดียวงวดนี้นะครับเฮียตั้ม มาเบิ่งสุดจับคู่นะครับ จับคู่ มีนะครับ90เขียนตามเลยเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ90 98 96ต่อไปครับ70 74 75 75ตัวกันนะครับ ตัวกันมี2คู่นะครับ เฮียตั้มมีตัวกันนำนะครับ กัน ตัวกันยัดวิไลขอปากกาแดงเขียนนะครับ ตัวกันคือ 7 6 7 1นี่ครับคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วแคปหน้าจอกันนะครับ แนวทางเฮียตั้มนะครับ16มิถุนายนครับ2567นะครับงวดนี้แปลกเป็นล่างอย่างเดียวนะครับเฮียตั้มนะครับวิ่ง9กับ7 9กับ7สำหรับ10ล่างนะครับบ่แม่นเด็กวิ่ง10ล่างกับเลขวิ่งนะครับเด่นไปที่7เด่นไปที่7นะครับ10ล่างเด่นไปที่7 9เป็นตัวรอง แนวทางครับเฮียตั้มวงกลมให้2คู่นะครับวงกลมให้2คู่ ก็คือ 75ครับ ต่อไปครับ 70วงกลมให้2คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยแล้วก็มักชอบนะครับ เฮาก็จะตามแนวทางของเฮียตั้มนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวทางนะครับเฮียตั้มเป็นล่างอย่างเดียวครับงวดนี้นะครับ10ล่างครับ9กับ7เด่นไปที่7นะครับ สำหรับหลัก10นะครับเด่นไปที่7 9เป็นตัวรอง ครับแนวทางครับมี90 98 96 70 74 75ครับ แล้วก็ตัวกันครับก็คือมี2คู่ ครับมี76กับ71นะครับ76กับ71เฮียตั้มครับวงกลมให้2คู่ก็คือ70กับ75นะครับเอาตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย ตัวเลขแนวทางทางแอดวิไลกับทวนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแต่ละคลิปนะครับให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนำนะครับแล้วก็ FC ใหม่อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาครับหลังจากเบื้องตัวเลขแนวทางนะครับของเฮียตั้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับถูกอกโดนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็น FC ใหม่ที่เขามาติดตามใหม่ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับเราจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งสกๆมันๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ